คนเลาะฟ้า
สมัยเมื่อ50 กว่าปีที่แล้วที่บ้านเกิดของข้าพเจ้า ช่วงที่ยังเด็กพอจำความได้ หากเอ่ยชื่อไอ้ย่ามแดงให้ได้ยินทีไรลูกเด็กเล็กแดงเป็นต้องร้องกระจองงอแงด้วยความหวาดกลัวไม่ใช่ว่าไอ้ย่ามแดงจะเป็นคนที่โหดเหี้ยมน่ากลัวอะไร แต่เป็นคนที่หน้าตาออกจะดุตามธรรมชาติและมักจะชอบทำเสียงทำท่าทางขู่เด็กเล่นประจำ ทั้งหน้าตาบวกกับท่าทางของไอ้ย่ามแดงแล้วก็เลยทำให้พวกผู้ใหญ่ชอบใช้เอาชื่อไอ้ย่ามแดงมาขู่เด็กที่มีนิสัยดื้อๆอยู่บ่อยๆจนเป็นที่จดจำของเด็กๆทุกคนในย่านนั้นซึ่งอันที่จริงไอ้ย่ามแดงนั้นมีชื่อแต่ว่าคนไม่ค่อยจะเรียกกันมักจะเรียกกันตามลักษณะเด่นเหมือนเป็นฉายาซะมากกว่าเพราะว่ามักจะชอบสะพายย่ามสีแดงเป็นเอกลักษณ์ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนหรือแม้แต่อยู่กับบ้านด้วยทั้งหน้าตาและลักษณะที่ดูจะดุๆอยู่แล้วและยิ่งมีนิสัยนักเลงเข้าไปด้วยก็ยิ่งเป็นที่น่าเกรงขามของใครต่อใครไปทั่วแม้จะไม่ได้เกเรขนาดว่าจะไปทำร้ายใครต่อใครไปทั่วถึงขนาดนั้นแต่กลับเป็นคนที่ดูมีจิตใจดีซะอีกผิดกับหน้าตาอย่างสิ้นเชิงแต่ไม่ชอบจะให้ใครมาข่มเหงหรือเห็นใครถูกรังแกต่อหน้าต่อตาเป็นไม่ยอมแน่ๆ และไอ้ยามแดงจะเป็นคนที่ไม่เคยกลัวใครหน้าไหนทั้งสิ้น แม้บางครั้งจะไปไหนมาไหนเพียงตัวคนเดียวในถิ่นอื่นแต่หากว่าเป็นที่หมู่บ้านถิ่นของตนเองต่างก็รู้กันดีว่าไอ้ยามแดงเป็นลูกหลานของครูมวยเก่าแก่ที่เป็นนักสู้และสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณที่อยู่อาศัยในถิ่นนั้นมานานกว่าครอบครัวอื่นๆตั้งแต่ยังไม่มีหมู่บ้านเกิดขึ้นเพราะมีแค่ไม่กี่หลังคาเรือนเท่านั้น ไม่ใช่ว่าจะมีแค่วิชามวยที่เรียนรู้มาตั้งแต่เด็กเท่านั้น ยังมีวิชาอาคมปลุกเสกว่านเอาไว้กินก่อนที่จะออกศึกอีกด้วยเพื่อเพิ่มพูนความคงทนหนังเหนียวให้กับร่างกาย ไม่ให้ได้รับบาดเจ็บหรือมีบาดแผลใดๆเกิดขึ้น และใช้ปลุกเสกว่านให้ลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นนักมวยกินก่อนขึ้นชกกันศอกกันแตกได้เป็นอย่างดีไม่มีต้องมาเสียเลือดให้เห็น ก็เลยไม่ค่อยจะมีใครอยากจะยุ่งด้วยเพราะรู้จักกันดี ยิ่งในหมู่เพื่อนฝูงก็ยิ่งเหมือนว่าย่ามแดงจะเป็นผู้นำตลอดไม่ว่าจะไปทำอะไรหรือเที่ยวเตร่ที่ไหนก็มักจะตามกันไปเป็นขโยงเหมือนกลุ่มเด็กหนุ่มหรือวัยรุ่นทั่วๆไปแต่กลุ่มของไอ้ยามแดงเวลาที่ไปมีเรื่องมีราวที่ไหนก็มักจะสร้างชื่อไว้ทุกๆที่ไม่เคยหนีหรือว่าถอยแม้แต่ก้าวเดียวยิ่งตัวของไอ้ยามแดงด้วยแล้วที่มักจะเป็นเป้าหมายที่ใครๆก็อยากจะลองของเจอทั้งของมีคมมีดไม้กระบองที่เผลอเป็นต้องถึงตัวตลอดแต่ไม่เคยมีบาดแผลเสียเลือดเสียเนื้อให้เห็นแม้แต่ครั้งเดียว เพราะก่อนจะออกจากบ้านไปไหนมาไหนทุกครั้งต้องเอาว่านมาปลุกเสกเคี้ยวไว้ในปากก่อนทุกครั้ง บวกกับอักขระที่ปู่ได้ลงเอาไว้ที่ท้ายทอยตั้งแต่เด็กก็มีความเข้มขลังเข้าไปอีกสมัยก่อนหนุ่มสาวหรือชาวบ้านก็จะมีงานลื่นเริงให้เที่ยวเตะพักผ่อนเปิดหูเปิดตาเพียงแค่งานวัดหรืองานประจำปีเท่านั้นแต่จะผลัดเปลี่ยนกันจัดสลับกันไปมาหลายๆหมู่บ้านซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะมีหนังกลางแปลงเป็นหลักนอกนั้นก็จะเป็นการละเล่นของชาวบ้านทั้งกลางวันและกลางคืน มีทั้งการแข่งกีฬาพื้นบ้านหลากหลายประเภทและรำวงรวมกระทั่งสอยดาวอีกอย่างก็คือเวทีมวยที่เป็นที่ชื่นชอบเป็นอย่างมากของคนในสมัยนั้น ไม่ว่างานไหนจะต้องมีการแข่งขันชกมวยทุกๆที่ เรียกกันว่ามวยวัดที่มีทั้งคนที่เป็นมวยและไม่เป็นมวยขึ้นไปชกกันโดยเฉพาะหนุ่มต่างบ้านที่ชอบมีเรื่องมีราวกันบ่อยๆแม้จะสู้กันนอกเวทีไม่ได้แต่เมื่อขึ้นไปอยู่กันบนเวทีก็อาจจะชกกันชนะได้ด้วยกติกาซึ่งก็มีให้เห็นอยู่หลายคู่และเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำแต่สำหรับนักมวยที่มีชื่อที่หนุ่มต่างบ้านอยากจะชกด้วยมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นไอ้ย่ามแดง ไอ้ย่ามแดงที่นอกจากจะเป็นนักเลงกว้างขวางในแถบนั้นแล้วก็ยังเป็นนักมวยที่มีชื่อเสียงดังไกลเข้าไปถึงตัวจังหวัดและหลายจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงกันเพราะจะหานักมวยที่สามารถล้มได้ยากมากและไม่เคยถูกหมัดถูกศอกแตกแม้แต่ครั้งเดียวแต่สามารถสร้างบาดแผลให้กับคู่ต่อสู้ได้ทุกครั้งด้วยศอกที่คมปานใบมีดทำให้มีนักมวยต่างถิ่นมากมายอยากจะเจอไอ้ย่ามแดงสักครั้งหนึ่งไม่เว้นแม้แต่นักมวยค่ายที่เคยมีชื่อเสียงในเมืองกรุงที่ต่อมาได้สอบเข้าและเรียนจบเป็นนายร้อยตำรวจมาได้หมาดๆไม่ถึงปีก็ถูกส่งมาบรรจุประจำการในจังหวัดใกล้ๆกันกับไอ้ย่ามแดงอาศัยอยู่เพราะมีพ่อเป็นนายตำรวจอยู่ก่อนแล้วและนายตำรวจผู้เป็นพ่อก็มีความชื่นชอบเรื่องมวยเป็นชีวิตจิตใจไม่ต่างกับลูกชายถึงได้ส่งลูกชายไปฝึกมวยอยู่ในค่ายตั้งแต่เป็นเด็กจนมีฝีมือเก่งฉกาจผ่านสังเวียนมากันนับไม่ถ้วนเช่นกันและได้ยินชื่อไอ้ย่ามแดงมาพอสมควรว่ายังไม่มีใครสามารถจะล้มลงได้ถึงขนาดข้ามจังหวัดมาดูในงานวัดที่ได้ยินว่ามีไอ้ย่ามแดงมาขึ้นชก และเห็นมาด้วยตาหลายครั้งหลายหนจนยอมรับว่าเก่งจริงแต่ก็ยังไม่เชื่อว่าจะมาเก่งกว่าลูกชายของตนซึ่งเคยเป็นนักมวยค่ายฝึกฝนมาตามหลักวิชามวยอย่างแท้จริงได้ ส่วนเรื่องว่าไอ้ย่ามแดงหนังเหนียวไม่เคยแตกหรือมีบาดแผลนั้นเชื่อว่าคงจะไม่เคยถูกอาวุธจังๆซะมากกว่าและไม่เคยเห็นด้วยตาก็เลยไม่ค่อยจะมีความเชื่อเรื่องแบบนี้มากนัก เมื่อผู้หมวดหนุ่มมาประจำการได้ไม่ถึงปีที่อยู่กับผู้เป็นพ่อ ก็มีโอกาสได้เห็นการชกของไอ้ย่ามแดงมาบ้าง จนในที่สุดก็ได้ขึ้นชกกับไอ้ย่ามแดงจนได้ด้วยการจัดการชกขึ้นในงานประจำอำเภอของนายตำรวจผู้ที่เป็นพ่อเองและเชิญชวนนักมวยในจังหวัดใกล้เคียงกันให้มาร่วมชกในเวทีนี้ด้วยโดยเฉพาะไอ้ย่ามแดงที่ใครๆก็อยากจะเห็นฝีมือและสามารถจะดึงดูดเอาคนดูขายบัตรได้จนล้นเวทีทุกงาน มีชื่อไอ้ย่ามแดงยามใดไม่เคยทำให้ผิดหวังแม้ว่าบัตรจะแพงกว่าปกติ งานนั้นผู้หมวดใหม่ได้รับการโฆษณาจากฝ่ายงานว่าเป็นนักมวยมาจากเมืองกรุง ผู้ที่จะมาล้มมวยวัดอย่างไอ้ย่ามแดงก็ยิ่งมีแต่คนอยากจะดูมากเข้าไปอีกเพราะในชีวิตยังไม่เคยมีใครได้เห็นฝีมือมวยค่ายในเมืองกรุงมาก่อนแม้แต่พวกตำรวจด้วยกันและไม่มีใครรู้ด้วยว่านักมวยเมืองกรุงเป็นตำรวจก็โดยความที่ไม่อยากจะให้เกิดความเกรงใจกันหนึ่งวันก่อนชกในที่เปรียบมวยไอ้ยามแดงก็ได้มาเจอผู้หมวดหนุ่มเป็นครั้งแรกลักษณะของไอ้ยามแดงล่ำสันหน้าตาดูน่าเกรงขามและดูนิ่งเงียบเดาความรู้สึกได้ยากผู้หมวดหนุ่มสูงและช่วงยาวกว่ามากมีกล้ามเนื้อสมสัดส่วนดูแข็งแกร่งตามหลักวิชาการที่ฝึกฝนมา ยิ่งสร้างความมั่นใจให้กับนายตำรวจผู้ที่เป็นพ่อเป็นอย่างมาก ถึงวันขึ้นชกผู้คนเต็มเวทีจนต้องมีการขยายผ้าใบ ล้อมเวทีออกไปอีกจากลานสนามของอำเภอไปจนถึงกำแพงติดแม่น้ำเมื่อถึงคู่เอกที่รอคอยระหว่างไอ้ยามแดงกับนักมวยเมืองกรุงที่โฆษณาว่าจะมาล้มไอ้ยามแดงพอขึ้นเวทีไปด้วยกันทั้งคู่นักมวยเมืองกรุงกลับไม่สามารถจะทำอะไรยามแดงได้เป็นชิ้นเป็นอันไม่ทันจะเข้าถึงตัวก็เจอเหลี่ยมจนหัวทิ่มหัวตำล้มไม่เป็นท่ายังไม่ได้เจอแม่ไม้มวยไทยของไอ้ยามแดงซะด้วยซ้ำยิ่งมาเจอมวยเก่งๆไอ้ยามแดงกลับดูเหนือกว่าเข้าไปอีกเพราะว่าก่อนนี้นั้นเจอแต่นักมวยบ้านนอกแค่หมัดแค่ศอกก็สามารถจะน็อกลงเอาไปกองกับพื้นได้แล้วครั้งนี้จึงแสดงแม่ไม้มวยไทยให้ดูได้เต็มที่เพราะเห็นว่าเป็นมวยเมืองกรุงมีฝีมืออาจจะมีลูกเล่นที่ไม่เคยเจอมาก่อนแต่จนแล้วจนรอดผู้หมวดหนุ่มนักมวยเมืองกรุงก็ไม่สามารถทำอะไรยามแดงได้ทั้งสองยกเข้ายกที่สามที่ยามแดงตั้งรับมาทั้งสองยกคราวนี้ก็ได้แสดงแม่ไม้มวย จนมวยเมืองกรุงตั้งรับแทบไม่ทันถูกอาวุธหมัดเท้าเข่าศอกเข้าไปหลายขนานสุดท้ายก็เจอศอกที่คมกริบราวกับใบมีดจนได้เลือดเข้าที่ปลายคิ้วจนหน้าเสียเพราะตั้งแต่เป็นมวยมาไม่เคยเสียท่าจนถึงกับแตกถึงเลือดถึงเนื้อมาก่อนรูปร่างและช่วงที่ยาวกว่ามากไม่สามารถช่วยอะไรผู้หมวดหนุ่มได้เลยแถมยังถูกอาวุธของไอ้ยามแดงเข้าไปทุกลูกไอ้ยามแดงก็อยากจะรู้ว่ามวยค่ายเขาจะมีแม่ไม้หรือกันอาวุธของคู่ต่อสู้ได้ยังไงแต่ดูแล้วก็ไม่ต่างอะไรกันกับแม่ไม้ที่ตนเรียนรู้มาแถมเหลี่ยมและชั้นเชิงของตนเองยังดูดีกว่าซะด้วยสุดท้ายก็ส่งผู้หมวดหนุ่มลงไปกองกับพื้นได้อย่างไม่ยากเย็นนักทำเอานายตำรวจผู้เป็นพ่อถึงกับตกใจแต่ไม่กล้าแสดงออกว่าผู้หมวดหนุ่มเป็นลูกชายให้ใครรู้นักมวยค่ายถูกน็อกด้วยมวยวัดอย่างไอ้ย่ามแดงแบบเสียรูปเมื่อเจอเข้าไปแบบนั้นเพื่อนๆและพรรคพวกของผู้หมวดหนุ่มรู้สึกเสียหน้าแทนเพื่อนก็เลยใช้อำนาจและหน้าที่ของตนสั่งนักเลงในท้องถิ่นนั้นแกล้งหาเรื่องไอ้ย่ามแดงกับเพื่อนๆระหว่างที่เดินออกจากเวทีโดยที่ไม่รู้ว่าใครเป็นใครใช้ทั้งอาวุธมีดไม้กระบองแถมพวกเยอะกว่ามาก ลุมจนเพื่อนๆของไอ้ย่ามแดงเลือดอาบแต่ก็ไม่มีใครสามารถจะล้มและเอาเลือดของไอ้ย่ามแดงออกมาได้แม้แต่คนเดียวแถมยังเจอหมัดเจอศอกร่วงลงไปกองกับพื้นอีกหลายคนจนสุดท้ายก็หนีแตกกระเจิงถูกชาวบ้านลุมจับได้ทั้งหมดไม่มีการสอบสวนว่าอะไรเป็นอะไรเพราะที่ไหนๆก็มักจะมีเรื่องแบบนี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วโดยเฉพาะหากว่ามีชื่อไอ้ย่ามแดงรวมอยู่ในงานนั้นด้วยมวยแพ้แต่คนนอกเวทีก็อาจจะไม่ยอมแพ้ก็เป็นได้อีกอย่างหากว่าสองพ่อลูกผู้หมวดหนุ่มและผู้เป็นพ่อรู้ว่ามีใครสั่งทำอะไรก็คงจะไม่พอใจเช่นกันเพราะว่าทั้งคู่ไม่ได้มีนิสัยนักเลงหรือใช้อำนาจบาดใจ คมมีดและไม้ที่กระหน่ำลงไปที่ร่างของไอ้ย่ามแดงตอนถูกลุม นายตำรวจผู้ที่เป็นพ่อเห็นจะๆว่ามันเด้งออกจากเนื้อหนังของไอ้ย่ามแดง ไม่ได้ลิ้มชิมเลือดเนื้อของไอ้ย่ามแดงแม้แต่น้อย จากที่ไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้ก็เลยเชื่อสนิทใจเพราะเห็นด้วยตาของตนเอง หลังจากงานนั้นทั้งนายตำรวจและลูกชายก็ไปมาหาสู่ที่บ้านของไอ้ย่ามแดงเป็นประจำ ด้วยนิสัยของคนที่ชอบมวยเหมือนกัน จนได้ชักชวนไอ้ย่ามแดงเข้าไปชกในเมืองกรุงอยู่ร่วมปีแต่ไอ้ย่ามแดงก็ชอบชีวิตอยู่แบบบ้านๆมากกว่าสุดท้ายก็เลยกลับมาอยู่บ้านและเลิกชกมวยไปในที่สุดเพราะไม่มีใครกล้ามาเทียบมวยด้วยแม้แต่คนเดียวหลังนายตำรวจผู้เป็นพ่อเกษียณก็ได้ตั้งรกรากสร้างค่ายมวยอยู่ที่นั่นต่อไอ้ย่ามแดงก็ยังไปเป็นครูมวยให้ไปไปมามาอยู่ในช่วงนั้นไม่เคยขาดมีลูกศิษย์ลูกหาอยู่หลายรุ่นจนนายตำรวจผู้พ่อท่านเสียชีวิตลงค่ายมวยก็ล้มเลิกไปด้วยเพราะว่าผู้หมวดหนุ่มก็มีภารกิจและหน้าที่ที่สูงขึ้นและถูกย้ายไปประจำการอยู่ในถิ่นอื่นจนห่างๆกันไปในที่สุด ปัจจุบันไอ้ย่ามแดงอายุก็รวม70กว่าเข้าไปแล้วยังมีสุขภาพแข็งแรงดีอยู่และเป็นตำนานให้ลูกหลานได้ถามได้พูดคุยถึงเรื่องเก่าๆในสมัยหนุ่มๆอย่างมีความสุขสนุกสนาน
ไว้พบกันใหม่ <laughs>